ผมยังจำวันนั้นได้ดี วันที่ตัดสินใจเข้าร่วมเกมสควิชเกม เพราะหนี้สินมันรัดคอจนหายใจไม่ออก ผมหวังว่าเงินรางวัลจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น แต่ใครจะคิดว่ามันจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน รอบสุดท้าย ผมเจอกับเพื่อนสนิทที่สุดกีฮุน เราสองคนมองหน้ากัน น้ำตาคลอเบ้า เขาบอกว่า ผมไม่อยากฆ่านายเลยนะ ผมตอบกลับไปว่า ผมก็เหมือนกัน คืนนั้นกีฮุนชนะ เขาได้รับเงินรางวัลมหาศาล แต่ผมรู้ว่าข้างในใจเขาเจ็บปวดแค่ไหน เพราะชัยชนะครั้งนี้มันแลกมาด้วยการสูญเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไปตลอดกาล ผมมองเขารับเงินรางวัล หันหลังเดินจากไป ผมรู้ดีว่าสควิชเกมไม่ได้ให้อะไรนอกจากความว่างเปล่า และบาดแผลในใจที่ไม่มีวันจางหาย นี่คือจุดจบที่ไม่มีใครอยากให้เกิด จุดจบที่โหดร้ายเกินกว่าจะรับได้